ปอ นัด ปอนัดอยู่ไหม
สวัสดีครับวันนี้พวกเรามาถ่ายทำสารคดีเกี่ยวกับวัฒนธรรมความเชื่อของ และวันนี้เราจะไปสัมภาษณ์ชาวบ้านกันนะครับไปกันเลย ป้าคิดว่าจุดเด่นของเมืองนี้คืออะไรเหรอครับ
ผลไม้เมืองเราอร่อย
คือมีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะค่ะ
เมืองเรามีธรรมชาติที่สวยงามมาก
โอเคครับลุงทองมีอะไรที่น่าสนใจเพิ่มเติมอีกไหมครับ
มันก็มีนะ พวกหนูเคยได้ยินเรื่องของลัทธิเทพอมนุษย์กันไหมล่ะ
ลัทธิอะไรนะครับ
ลัทธิเทพอมนุษย์ ผู้คนในลัทธิจะบูชาเทพอมนุษย์แล้วก็ทำพิธีกับประหลาด
ลุงพอจะเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
วันนี้ลุงคงไม่สะดวกเล่าเท่าไหร่ ถ้าพวกหนูสนใจมาพักที่หมู่บ้านลุงไหมล่ะ
ยังไงนะครับ
เดี๋ยวลุงจะขี่รถไปส่งพวกหนูที่หน้าหมู่บ้านข้างในหมู่บ้านน่ะมีห้องพักอยู่
เฮ้ยพวกมึงคิดว่ายังไงกันวะ
แบบนั้นจะดีเหรอ
กูว่าลุงแม่งทำตัวแปลกๆว่ะ
เออน่าไม่เป็นไรหรอกพวกเราจะได้ไม่ต้องเดินทางกันไกลด้วย
เพอละมึงจะตามคนที่มึงเจอไม่ถึงวันไปจริงๆเหรอวะ
คือถ้าพวกหนูไม่สะดวกก็ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวอีกสักพักลุงก็จะไปแล้ว
ไปครับไป
ถ้างั้นเดี๋ยวลุงไปเอารถก่อนนะ พวกหนูก็เก็บของให้เรียบร้อยก็แล้วกัน
ได้ครับ
ไอ้เชี่ยปอกูเตือนมึงแล้วนะไอ้สัตว์
งั้นเดี๋ยวลุงไปทำธุระของลุงก่อนนะส่วนเรื่องที่จะคุยกันพรุ่งนี้ก็ไปหาลุงที่บ้านก็แล้วกันเดี๋ยวไปตามทางในกระดาษที่ให้นั่นแหละ
โชคดีครับลุง เฮ้ย ว่าบ้านหลังนี้โคตรน่ากลัวเลย
มึงกลัวเหรอวะก็แค่บ้านเรือนไทยเอง
กูดูหนังผีเยอะไปหรือเปล่า
เฮ้ย ไม่ล่ะ ไม่ รีบไปได้แล้วเดี๋ยวแม่งมืด กูว่าป้าเจ้าของห้องไปทำตัวแปลกๆว่ะ
มึงคิดไปเองหรือเปล่ากูว่าป้าแกก็น่ารักดีนะ
น่ารักก็ผีดิ
พวกแกเราว่าบรรยากาศของหมู่บ้านนี้มันน่ากลัวแปลกๆอะโดยเฉพาะบ้านร้างหลังที่เราเดินผ่าน
กูว่ามึงควรกลัวตั้งแต่ไอ้เหี้ยปอพาเราติดรถไอ้ลุงนั่นมาลงที่หมู่บ้านไหนแล้วก็ไม่รู้
เออนะพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่ตอนนี้มันก็ดึกแล้วพวกเรารีบอาบน้ำนอนกันดีกว่า
อย่างที่ปอพูดนั่นแหละพวกเรารีบพักผ่อนกันเถอะ
เออตามใจพวกมึงอะ
พวกเรากลับกันเถอะ
ฮะทำไมอ่ะไม
เมื่อคืนมันมีเสียงเหมือนคนท่องบทสวดอะไรสักอย่างใกล้ๆห้องพวกเรา
คิดไปเองหรือเปล่าเมื่อคืนกูกับนัทก็ไม่เห็นจะได้ยินเสียงอะไรเลยนะ
งั้นก็ฟังเอาเองแล้วกัน เมื่อคืนเราอัดคลิปไว้
ก็ไม่เห็นได้ยินเสียงอะไรนี่ เห็นแต่หน้าแอปกลัวของมึงอะ
งั้นวันนี้ถ้าเราคุยกับลุงทองเสร็จแล้วถ้าไม่ได้เรื่องอะไรเพิ่มเติมค่อยกลับกันโอเคไหมไมค์
กระดาษที่อะไรวะเนี่ย ช่างมัน
ลุงทองครับลุงทองอยู่ไหมครับ
กูว่าลุงแม่งไม่อยู่แน่เลยวะก็เราไม่ได้รับเวลาแกไว้นี่
เออว่ะงั้นเราลองไปถามชาวบ้านกันดูไหม
เอางั้นก็ได้ กูอยากออกจากหมู่บ้านนี้เต็มทนละ
เฮ้ยคนหายไปไหนหมดวะ
มึงดูดีๆดิ
เห็นไหม
ไม่เห็นมี
บ้านข้างหน้า
ไม่เห็นมี
ไอ้บ้านหลังนั้นอะ
ไม่เห็นเฮ้ยเหมือนจะมีคนปะใช่ไหม เฮ้ยนั่นไงลองไปถามพี่คนนั้นดูไหม
ไปดิ
ไป สวัสดีครับพี่ขอโทษนะครับพวกเราพอจะสัมภาษณ์พี่สักนิดนึงได้ไหมครับ
อ๋อได้ครับ
พี่พอจะรู้อะไรเกี่ยวกับลัทธิเทพอมนุษย์ไหมครับ
พี่ว่าน้องอย่ายุ่งเรื่องพวกนี้ดีกว่านะ
อ๋อพี่ทำไมล่ะครับพี่ครับพี่ เขาเป็นอะไรของพี่เขาวะ
คนในหมู่บ้านแม่งอัธยาศัยดีนะ
ช่างเถอะกูว่าเราไปถามคนอื่นกันดีกว่า เดินไปอีกนิดกูว่าน่าจะเจอคนเลยวะ
ใช่เหรอวะ
ใช่
เออก็ไปดูดิ
เอ้า ไม่ยืนทำอะไรอ่ะ มาดิ
เฮ้ย กระดาษเฮี้ยนี่อีกละ
อะไรวะ มึงเคยเห็นหรอ
เออ หน้าห้องพักเราก็มี
กระดาษอะไรวะ
ไปอ่ะ ไอ้กู
ไอ้ป้าดมึงไงแล้วเหรอวะ เจนนะครับน้องๆผมเอง มานี่ บอกแล้วอย่าออกมานี่ ขอโทษด้วยนะครับพอดีน้องผมสติไม่ค่อยดีอ่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ
คราวหน้าก็ดูน้องตัวเองให้ดีด้วย เดี๋ยวแม่งไปสร้างปัญหาอีก
เฮ้ย มึงจะอะไรนักหนาวะ พี่เขาก็ขอโทษแล้ว
ว่าแต่พวกน้อง คนจากด้านนอกเหรอไม่คุ้นหน้าเลย
ใช่ครับ
แล้วพวกน้องมาที่นี่ทำไมเหรอ
พวกผมมาทำสารคดีอะครับ พอดีเลย ผมขอสัมภาษณ์พี่สักนิดได้ไหมครับ
ได้ครับว่าแต่เรื่องอะไรเหรอ
พี่รู้จักลัทธิเทพอมนุษย์ไหมครับ
เออไม่ครับไม่รู้จัก
งั้นพี่
ไม่ อ๋อ พี่มีธุระนิดนึงนะขอตัวก่อนนะ ไป
กูว่าคนในหมู่บ้านนี้แม่งแปลกๆว่ะพอเราถามเรื่องลัทธิมนุษย์แม่งก็จะไม่คุยกับพวกเราต่อ
มันเป็นเรื่องที่คนในหมู่บ้านห้ามพูดถึงหรือเปล่า
ถึงได้พามาถามลุงทองนี่ไง ถ้าเกิดแกอยู่นะ แต่ถ้าเกิดแกไม่อยู่พวกเราก็ค่อยกลับ ลุงทองครับ ลุงทอง ลุงทองครับ ลุงทองอยู่ไหมครับ
อ้าวคุณหนูมากันแล้วเหรอ ไปไปเชิญเข้าไปนั่งข้างในก่อนเลย
สรุปแล้วลัทธิเทพอมนุษย์คืออะไรกันแน่ครับลุงทอง
ลัทธิเทพอมนุษย์ เป็นเรื่องเล่าที่คนเฒ่าคนแก่ของหมู่บ้านนี้เขาเล่าสืบต่อกันมา มันคือลัทธิที่บูชาเทพอมนุษย์ ผู้คนในลัทธิเชื่อกันว่าเทพอมนุษย์เป็นผู้มีพลังพิเศษ สามารถรักษาโรคภัยไข้เจ็บ และนำโชคลาภมาสู่ผู้ศรัทธาได้ ส่วนเรื่องพิธีกรรมก็มีตั้งแต่ ร้องรำทำเพลงบูชาเทพอมนุษย์ การดื่มของเหลวที่ออกมาจากตัวเทพอมนุษย์ หรือแม้กระทั่ง สังเวยชีวิตคน เพื่อไปเป็นเครื่องบรรณาการให้แก่เทพอมนุษย์ อ๋อ แล้วก็ลุงเคยได้ยินมาว่า ไอ้ลัทธิเนี่ย
ขอบคุณที่เล่าให้ฟังนะครับลุง
อ๋อ ไม่เป็นไร แค่นี้เอง แล้วนี่พวกหนูจะกลับกันแล้วเหรอ
ใช่ครับ พวกผมจะกลับกันแล้วครับ
จะกลับกันได้เหรอ ฝนก็ตก ทางก็มืด อีกอย่างเวลานี้น่ะ ไม่มีรถขับผ่านทางหน้าหมู่บ้านหรอกนะ พวกหนูพักบ้านลุงดีกว่าไหม
เดี๋ยวพวกผมกลับกันเองก็ได้
ไม่ต้องเกรงใจหรอกเพราะยังไงลุงก็เป็นคนชวนพวกหนูมา ถ้าให้พวกหนูออกไปตอนนี้ ลุงกลัวว่ามันจะเกิดอันตรายได้ พักบ้านลุงนี่แหละ
อืม เอางั้นก็ได้ครับลุง
ถ้างั้นเดี๋ยวลุงไปเตรียมห้องให้นะ
ตอบตกลงโดยไม่ถามความสมัครใจพวกกูเลยนะไอ้สัตว์
นอนนี่แหละดีแล้วทางก็มองไม่เห็นรถก็ไม่มีมึงจะกลับยังไง อยู่ที่นี่สักคืนหนึ่งแล้วค่อยกลับพรุ่งนี้ก็ได้
มึงจะเอางั้นเหรอวะ
อ้าวไม่ไปอาบน้ำดิเราอาบเสร็จแล้ว
อืม
เกิดอะไรขึ้น
ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ
อ๋อ ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร
สัญลักษณ์นี่มันคืออะไรกันแน่ครับลุง
อ๋อ มันคือตราสัญลักษณ์ของหมู่บ้านนะ พวกหนูก็รีบเก็บกวาดแล้วก็ปิดไฟนอนกันเถอะนะ นี่ก็ดึกมากแล้ว เดี๋ยวลุงจะไปนอนแล้วล่ะ
เฮ้ย มึงจะไปไหนวะ
กูจะไปกินน้ำมึงจะไปด้วยไหม
ไม่อะรีบไปรีบมาแล้วกัน
อ้าว ลุงยังไม่นอนอีกเหรอครับ
ลุงจัดของอยู่นะ ไหนๆเราก็ออกมาแล้ว มาช่วยลุงจัดของหน่อยได้ไหม
ได้ครับได้ครับ กล่องข้างล่างนี่ใช่ไหมครับลุง
ใช่ อันนั้นแหละ
ให้เอาไปวางไว้ตรงไหนเหรอครับ
ไม่ตื่น
มีอะไรเหรอ
ไอ้ปอกับลุงทองหายตัวไปไหนแล้วก็ไม่รู้
ฮะ ยังไงนะ
ไอ้ปอบอกว่ามาหาหน่อยที่บ้านร้าง
เรารีบไปหาปอกันเถอะ
โถ่เอ้ย
นี่นัททำไมปอต้องไปอยู่ที่บ้านร้างด้วยล่ะ
กูไปดูในห้องลุงมาแล้ว ลุงแม่งไม่อยู่ในห้อง ว่าลุงต้องเป็นคนในลัทธิแน่เลยวะ ปอ
นัท นัท นัทอยู่ไหน นัทได้ยินไหม
ไม่ออกมาทำอะไรกลางดึกแบบนี้คนเดียว
ปอ นัท อยู่ไหม ปอ นัท ปอนัทอยู่ไหม
สงสัยมึงทำไม เฮ้ยหยอกหยอกนี่ไม่น่าสงสัยอันนี้มึงมีเล่ห์เหลี่ยมลองยิงมันทางเนี้ย
พี่เขาเป็นอะไรของเขาอะ
นั่นดิ คนในหมู่บ้านที่มันอาศัยอยู่
เราอาบเสร็จแล้ว
พวกเรากลับกันเถอะ
ฮะทำไมอ่ะไม่
ว่ามึงควรกลัวตั้งแต่เหี้ยปอพาเราติดรถแล้วลุงแม่งมาลงที่หมู่บ้านไหนก็ไม่รู้
กระดาษที่อะไร ช่อง
ขอโทษนะครับพวกเรา
ไป
ได้ครับไปกัน